ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาลสองนะคะ วันนี้เจอกันกับคุณครูแพรและคุณครูจอร์จเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในสาระการเรียนรู้ที่แปดค่ะ เรื่องมารยาทไทยค่ะ
อ่าสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทไทยนะคะอ่าก็มีกับ การพูดจาไพเราะนะคะการพูดจาไพเราะก็จะแบ่งได้เป็นการทักทายการปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่ นะคะมารยาทในการยืนและการนั่ง การปฏิบัติตนเมื่อพบเพื่อนในประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ค่ะห้าเรื่องด้วยกันนะคะ กับสาระเรียนรู้มารยาทไทยค่ะคุณครูจอร์จเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนกันเรื่องแรกนะคะเกี่ยวกับเรื่องการ
การทักทายค่ะ
ทายนะคะอ่าเด็กๆรู้หรือไม่ว่าการทักทายเราต้องทำแบบไหนหรือทำอย่างไรเวลาเจอผู้คนหรือเจอเพื่อนเจอคุณครูเนี่ยค่ะคุณครูจอร์จเราควรทักทายแบบไหนคะ
ค่ะ อ่าเวลาเด็กๆมาโรงเรียนตอนเช้านะคะเจอคุณครูหน้าโรงเรียนก็ต้อง สำหรับผู้หญิงนะคะอ่าก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสำหรับผู้ชายนะคะก็สวัสดีครับ
ครับ
อ่า
การทักทายของประเทศไทยนะคะเราจะยกมือสวัสดีกันผู้หญิงก็สวัสดีค่ะผู้ชายก็
ใช่ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะคะอ่า เหมือนกับเวลาเราการสวัสดีเราไม่จำเป็นต้องสวัสดีคุณครู อย่างเดียวนะคะเวลาเราเจอคุณพ่อคุณแม่ก่อนออกจากบ้านเราก็ต้องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะเพื่อการทำความเคารพ
อ่า อ่า
ก่อน มาโรงเรียนนะคะเด็กๆ
เมื่อเวลาเด็กๆมาโรงเรียนนะคะเจอเพื่อนๆเด็กๆก็สามารถทักทายเพื่อนๆได้นะคะด้วยการสวัสด
ดี
ี
สวัสดีเพื่อนๆอ่ะสวัสดี
อ่า
ฟ้าสวัสดีน้ำขิงสวัสดีก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็สามารถทักทายกันได้นะคะ
อ่า
เรามาดูนะคะการทักทายอ่ะผู้หญิงจะต้องสวัสดีค่ะผู้ชายจะต้องสวัสดี
ค่ะ ดีครับ
ครับนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูเป็นงานกิจกรรมกันนะคะ วันนี้เป็นงานกิจกรรมของเราอยู่หน้าที่ยี่สิบเก้านะคะคุณครูจอร์จก็บอกว่า
อ่า
เมื่อพบผู้อื่นเด็กควรกล่าวคำทักทายอย่างไร
อ่า
อ่าเราไปดูจุดประสงค์ของงานกิจกรรมนี้กันดีกว่าค่ะ
อ่าจุดประสงค์นะคะก็เพื่อให้เด็กๆเนี่ยกล่าวคำทักทายได้อย่างเหมาะสมนะคะอ่าสองนะคะเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อเล็กนะคะในการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและตาด้วยการเขียนนะคะ อ่าด้วยการเขียนก็คือเขียนจำนวนตัวเลขนะคะ
ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะประสบการณ์สำคัญที่ได้คือเราจะได้ความคิดรวบยอดนะคะการคิดเชิงเหตุผลการตัดสินใจและแก้ปัญหานะคะอ่ะเรามาดูใบงานดีกว่านะคะคำสั่งก็บอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวเลขตัวเลขนะคะแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมตามภาพ เหตุการณ์นะคะเรามีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์ใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ
อ่าเหตุการณ์เหตุการณ์ก็คือเด็กๆกำลังไปโรงเรียนนะคะ อ่าก็บอกว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งเขาบอกว่าเด็กสามคนยิ้มแย้มแจ่มใสไปโรงเรียนเจอคุณครูสุดแสนใจดี นะคะเขาบอกว่าให้
เขียนตัวเลขนะคะ
เขียนตัวเลขนะคะอ่า อันแรกนะคะให้เด็กๆนับ ภาพเด็ก
จำนวนจำนวนเด็กนะคะ
จำนวนภาพเด็กนะคะว่ามีกี่คนอ่ะช่วยนับพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามอ่าเด็กมีสามคนนะคะเราก็ใส่เลข
หนึ่งสองสาม สามคนนะคะ สาม
สามในช่องสี่
สี่เหลี่ยม
เหลี่ยมนะคะอ่าแล้วมีคุณครูกี่ท่านคะ หนึ่งท่านนะคะเราก็ใส่เลข
หนึ่งท่าน หนึ่ง
หนึ่งในช่องสี่
สี่เหลี่ยม
เหลี่ยมอ่าเรามาดูเหตุการณ์ที่สองกันนะคะก็เขาบอกว่าเด็กสามคนไหว้คุณครูแล้วพูดว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณครูและเด็กๆยิ้มแย้มกันอย่างมีความสุข คุณครูจอร์จดูเด็กผู้หญิงเขาพูดว่าอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าส่วนเด็กผู้ชายเขาก็บอกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วก็เขาบอกว่าให้รวมเด็กและคุณครูทั้งหมด
อ่า
อ่าเรามานับรวมกันเลยอ่ะ
รวมกันสิคะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่อ่าทั้งหมดทั้งเด็กทั้งคุณครูรวมกันได้กี่คนคะ
อ่าสี่คนค่ะ
อ่าได้สี่คนนะคะเด็กๆก็เติมเลข
สี่ลงไป
สี่นะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ อ่าใบงานนี้นะคะให้เด็กๆฝึกสังเกตนะคะบวกเลขไปในตัวนะคะเอาความรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ที่เราได้เรียนไปนะคะ เอามาบวกกันและจะได้ผลลัพธ์ออกมา
ใช่
ตามคำสั่งที่เขาให้ทำเลยนะคะอ่าเราไปดู วิชาต่อไปกันเลยนะคะคุณครูจอร์จคือวิชาวิทยา
ศาสตร์นะคะ
ศาสตร์นะคะ วันนี้เราเรียนกันหน้าที่สามนะคะเรื่องฉันหนักและสูงเท่าไหร่คุณครูจอร์จคำสั่งเขาว่าอะไรบ้างคะ
อ่าเขาบอกว่านะคะ ให้เด็กๆเนี่ยฟังข้อความและระบายสีภาพที่เป็นคำตอบนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ
อ่า
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีดินสอ ยางลบ แล้วก็สีนะคะ
เรามีสองกิจกรรมด้วยกันนะคะในใบงานนี้คุณครูจอร์จใบงานแรกก็บอกว่าฟังข้อความและระบายสีภาพที่เป็นคำตอบค่ะคุณครูจอร์จเราไปดูช่องอันแรกค่ะ ข้อความเขาว่าไงนะคะเขาบอกว่าพวกเราต้องการชั่งน้ำหนักควรใช้สิ่งไหน สิ่งใดชั่งอ่ามันมีสามตัวเลือกเลยค่ะครูจอร์จเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักหมดเลยแต่
อ่า อ่าเด็กๆรู้จักไหมคะเครื่องชั่งน้ำหนักหน้าตาเป็นยังไง
อ่า แต่ว่าคุณสมบัติแต่ละอันนะคะเราไม่สามารถเราจะชั่งน้ำหนัก ตัวนักเรียนไม่ได้นะคะอ่ะเรามาดูกันก่อนเครื่องชั่งแรกค่ะเป็นเครื่องเครื่องชั่งน้ำหนักที่
ใช่
คนสามารถ
ชั่งได
ชั่งชั่ง้ได้แต่เครื่องชั่งที่สองคุณครูจอร์จเราชั่งอะไรคะ
อ่าไว้ชั่งสิ่งของนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ
อ่าและเครื่องชั่งที่สาม เราเคยไป
ก็จะเป็น
เด็กๆเคยไปซุปเปอร์มาร์เก็ตบิ๊กซีใช่ไหมอ่าโลตัสเด็กๆก็จะเห็นเครื่องชั่งนี้
อ่า ใช่ค่ะ
เอาไว้ชั่ง เอ่อผักเนื้อหูมูชั่งผักชั่งสิ่งต่างๆใช่ค่ะแต่จะชั่งน้ำหนักของตัวเราไม่ได้นะคะมันผิดประเภทฉะนั้นเด็กๆควรวงกลมเครื่องชั่งน้ำหนักตัวอันไหนคะที่สามารถชั่งน้ำหนักเด็กๆได้
ชั่งเนื้อหม ชั่งอ่าใช่ค่ะชั่งไก่ ไม่ได้ อ่าก็คือเครื่องชั่งน้ำหนัก
อัน
อันแรกนะคะ
แรกเลยค่ะที่คุณครูวงกลมให้ด
อ่า
ู อ่าเรามาดูที่อันที่สองค่ะเขาบอกว่าพวกเราต้องการวัดส่วนสูงควรใช้สิ่งใดวัดคะคุณครูจอร์จอ่าอันที่หนึ่งคือ
อ่า ใช้ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดอันที่
วัดได้ไหมคะ อ่า
วัดไม่ได้นะคะอ่าอันที่สองนะคะเป็นที่วัดส่วนสูงเด็กๆก็เคยวัดที่โรงเรียนใช่ไหมคะคุณครูวัด
อ่า ใช่ค่ะ
ให้เด็กๆอยู่ตลอดอ่าอันที่สามคืออะไรคะคุณครูจอร์จ
ก็คือเข็มขัด
เข็มขัดอ่าฉะนั้นในสามตัวอย่างนี้ค่ะเด็กๆควรใช้อะไรในการวัดส่วนสูงคะ
ค่ะ อ่าก็คือเป็นเครื่อง
ที่
วัดส่วนสูงก็คืออันที่
ใช่ค่ะ สองนะคะอ่าก็เลยวงกลมอันที่สองเลยอ่าแล้วก็
สอง
เด็กๆมีเครื่องที่ชั่งน้ำหนักไหมคะที่บ้าน ถ้ามีที่ชั่งน้ำหนักเด็กๆก็สามารถไปชั่งน้ำหนักได้เลยหรือถ้าเด็กๆไม่มีที่วัดส่วนสูงครูจอร์จเราสามารถ ดัดแปลงหรือ บางบ้านนะคะอาจจะมีโปสเตอร์ที่ที่วัดส่วนสูงที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อไปให้เด็กๆก็สามารถวัดคาดคะเนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแบบทดสอบข้างล่างเขาบอกว่าให้นักเรียนทดลองชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงแล้วบันทึกในตาราง
บันทึกในตาราง
ช่องแรกนะคะเขาบอกว่าคาดคะเนก่อนชั่งแล้วก็วัดอ่าเราคาดคะเน
เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าตอนนี้ฉันน้ำหนัก
เท่าไหร่
อ่าเท่าไหร่
อ้วนไปไหมตอนนี้ถ้าเราอ้วนขึ้นเราอาจจะเพิ่มขึ้น อ่าสมมติเด็กๆหนัก
เก้ากิโลอ่าเก้ากิโล
อ่าเก้ากิโลนะคะอ่าเราเราก็ใส่เลขเก้าเข้าไปแล้วก็ส่วนสูงนะคะ
เก้า
ส่วน
อ่าส่วนสูงสัก หนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยอ่าเราก็ใส่หนึ่งร้อยเราคาดคะเนแล้วหลังจากช่องเลขนะคะเราก็ไปวัดน้ำหนักไปชั่งน้ำหนัก
ไปวัดอ่าไปแจ้งชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง
ดูค่ะแล้ววัดส่วนสูงดูนะคะว่าผลการคาดคะเนของเราเนี่ยมันใกล้เคียงกันไหมสมมติเด็กๆไปชั่งแล้วเด็กๆมีน้ำหนักสิบกิโลอ่าเด็กๆก็ใส่เลข
สิบ
สิบอ่าส่วนสูงก็หนึ่งร้อยพอดีอ่าใส่เลขหนึ่งร้อยนะคะแสดงว่าที่เราคาดคะเนมันก็ ไม่คลาดเคลื่อนไปกับ
ใช่ค่ะ
กับน้ำหนักหรือส่วนสูง ตามความจริงสักเท่าไหร่นะคะอ่าให้เด็กๆลองปฏิบัติดูนะคะกิจกรรมนี้ผู้ปกครองอาจจะต้องช่วยเหลือเด็กๆด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เด็กๆทำคนเดียวไม่ได้นะคะให้ผู้ปกครองช่วยเหลือเด็กๆในการชั่งน้ำหนักหรือวัดส่วนสูงด้วยนะคะ
ค่ะ
ให้เด็กๆลองปฏิบัติดูนะคะฝึกให้เด็กๆรู้จักสังเกตฝึกให้เด็กๆรู้จัก คิดรวบยอดนะคะไปในตัวนะคะอ่าวันนี้นะคะ คุณครูแพรและก็คุณครูจอร์จนะคะ ก็ ขอจบ
ขอจบการนำเสนอ
แค่นี้
วิดีโอการสอนแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ